เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้ะแต่ง่วง
ง่วงใช่ไหมโอ้
แกงทักทายชาวลำปางหน่อย
ไหนครับ สวัสดีครับเย้
นี่เหรอจอลำปาง
ได้นี่เอาด้วยวิดีโอไง
รู้ step เลย แกเห็นไหมรู้งานพอถึงลำปางเสียงมาเลย
ทานข้าวยัง
เสียงมาเลย
แกงทานข้าวยังครับ
ครับ
จ้าเดี๋ยวเจอกัน แกงไปห้างเลยปะครับ
แรงตรงนี้แหละกูถือกล้องอยู่ขโมยอ่ะ
ขอทางผู้โดยสารหน่อยนะคะ
แกงช่วงนะคะ
โอ้โห ค่ะ
อันนี้ป่ะ
เออค่ะ นี่เนี่ย
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เจอกันนะ
เท่มาก โอ้ไม่ได้เลย
บ๊ายบาย